สวัสดีครับผมมานะนะครับเจ้าของแฟรนไชส์โลโซโตเกียวครับเปิดมาก็ปีที่ห้าจะเข้าที่หกแล้วครับแฟรนไชส์ก็สามร้อยกว่าสาขาครับตอนนี้มีอยู่ที่ต่างประเทศที่กัมพูชาด้วยครับประมาณสี่สาขาครับก็ตลาดขนมโตเกียวเนี่ยมันยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะครับมันจะเป็นสินค้าที่แบบว่าซื้อง่ายขายคล่องนะครับราคาก็จับต้องได้ไม่แพงและที่สำคัญเนี่ยคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปกำไรก็ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้ตลอดเลยครับ กุ้งเทมปุระนะครับเป็น signature ของเราเลยครับจะอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับเบอร์เกอร์ไก่ครับอร่อยในสไตล์แบบไทยๆนะครับรสชาตินี้ถูกปากคนไทยแน่นอนตัวนี้ขายดีมากครับเบอร์เกอร์สิบห้าครับอันนี้จะเป็นไส้กรอกชีสกับไส้กรอกลมควันนะครับอันนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะครับเป็นไส้กรอกที่เราคัดคุณภาพที่แบบว่าโอเค match กับแป้งเรานะครับไส้กรอกนี้อยู่ที่สิบบาทนะครับต่อมานี่ก็เป็นไก่ spicy ไก่เทริยากินะครับอันนี้เป็นสองไส้ที่แบบว่านิยมมากครับตอนนี้ไส้ครีมกับไส้สังขยานะครับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับจะไม่หวานมากชิ้นพอดีคำนะครับอันนี้จะอยู่ที่ชิ้นละสามบาทเจ็ดชิ้นยี่สิบนะครับขายดีที่สุดก็เป็นเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็กุ้งเทมปุระครับไส้ครีมก็ไส้สังขยาแล้วก็ไส้ไข่นกกระทาเนี่ยเป็นพื้นๆทั่วไปเรามีอยู่แล้วครับแล้วก็ไส้ไก่สับนะครับ ตัวแป้งมีหลายสีครับมี charcoal ชาเขียวอัญชันสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ชาไทยครับตัวนี้กำลังขายดีครับอย่างเช่นมันม่วงอย่างเงี้ยก็จะได้กลิ่นสไตล์มันเผาแท้ๆของสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับชาเขียวก็เป็นรสชาติของชาเขียวแล้วครับเราจะได้กลิ่นตั้งแต่ตอนที่วางแป้งลงไปบนเตาเลยว่ากลิ่นของชาเขียวเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาติดจมูกเลยครับแป้งเราเนี่ยจะไม่เหมือนแป้งที่ขายอยู่ทั่วไปนะครับเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบเกรด เอ ที่ทำนะครับมันไม่เหนียวครับเวลาเย็นเนี่ยมันจะกรอบนอกนุ่มในนะครับแป้งเราเนี่ยพัฒนาทำเป็นเนยกรอบได้นะครับไม่ต้องไปเรียนที่ไหนเพิ่มเติมทำเป็นเนยกรอบทำเป็นแพนเค้กทำเป็นโตเกียวครับมาที่นี่ครบจบที่เดียวเลยครับไม่ต้องเรียนที่ไหนอีกครับ อันนี้ก็คือ kiosk ของเรานะครับถอดประกอบได้นะครับอันนี้ถอดได้หมดเลยนะครับมันพับเข้ารถเก๋งได้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในสามรูปแบบที่มีให้ลูกค้าเลือกนะครับอันนี้เหมาะสำหรับตลาดนัดนะครับตามหน้าโรงเรียนตลาดเปิดท้ายอย่างเงี้ยครับอันนี้จะเหมาะนะครับแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งเป็นเคาน์เตอร์ kiosk ตั้งอยู่กับที่เลยอันนี้สำหรับคนที่ประจำหน้าบ้านตัวเองในตลาดที่ไม่ต้องขนย้ายไปไหนแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งเป็นแบบรถเข็นนะครับเตรียมของจากบ้านก็เข็นออกไปขายเสร็จก็เข็นกลับอย่างเงี้ยครับอันนี้มีให้เลือกสามแบบนะครับอยู่ในราคาเดียวหมดเลยครับอันนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ของจะได้เยอะกว่านี้นะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะมีอุปกรณ์แถมให้เนี่ยเกือบเจ็ดสิบรายการนะครับคือครบจบเลยนะครับไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมเลยเรามีจัดให้หมดเลยแป้งเราเนี่ยครับทุกคนเอาไปเนี่ยก็แค่ใส่ไข่กับใส่น้ำผสมให้เข้ากันแล้วเครื่องปั่นเนี่ยเราก็แถมให้กดปื๊ดห้านาทีครับขายได้เลยครับ สอนด้วยครับสอนทำตั้งแต่ขั้นพื้นฐานนะครับวิธีเลือกซื้อวัตถุดิบการบริหารจัดการร้านควบคุมต้นทุนกำไรนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักเลือกซื้อวัตถุดิบหรือวิธีควบคุมต้นทุนเนี่ยขายยังไงก็ไม่ได้กำไรครับกำไรของผมเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าได้เยอะมากครับทำเลที่ตั้งเนี่ยก็จะเลือกตามร้านสะดวกซื้อตามตลาดเช้าตลาดเย็นนะครับหน้าโรงเรียนหรือแหล่งชุมชนต่างๆขายได้หมดครับลูกค้าส่วนมากของเรานะครับจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็เด็กครับแต่วัยผู้ใหญ่วัยทำงานก็มีเหมือนกันครับ
คนขยันเข้ามาช่วยกันสักวันต้อง
โลโซโตเกียวนะครับก็กดใน Google เลยโลโซโตเกียวแฟรนไชส์นะครับจะขึ้นข้อมูลแล้วก็รายละเอียดต่างๆให้ดูได้เลยหรือถ้าอยากคุยเป็นส่วนตัวก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สอง ครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสอง นะครับเจอกันที่ฮเจ็ดกับฮแปดเมืองทองธานีนะครับ
ด้วยกันไปชี้ช่องรวย